สวัสดีครับวันนี้พบกับผมคีย์บอร์ดแมนวันนี้ผมจะมาสอนเล่นน้องฉีในตำแหน่งออฟเลนกันนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงเจ็ดไลค์ด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยนะไปดูกันเลย ก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเซต rune item พลังแฝงก็ตามนี้เลยนะครับ อ่ะเราได้อยู่เลนล่างนะเป็นเลนมังกรใหญ่ offlane เนี่ยเป็นเลนแห่งการ หนึ่งหนึ่ง นะครับผมเพราะถ้าเราค้ำเลนอยู่เดินเกมเป็นแล้วก็มีโอกาสที่จะรวยนะครับผมเผลอๆรวยกว่าฟาร์มอีกนะ ตอนนี้เรายืนกับเออรอนนะครับผมสิ่งที่เราต้องทำก็คือตี creep ให้เราเลเวลสองก่อนศัตรูนะครับการเล่นฉีต้องอัพ skill สองก่อนนะครับจะได้เคลียร์ creep ได้เร็วๆเพราะว่า skill เราก็มีเยอะกว่าและเลเวลเราก็เยอะกว่าเขา เราคุ้มนะครับเลือดเขาครึ่งหลอดเลือดเราลดนิดเดียวนะครับ และทีมผมก็เป็นฝ่ายที่เสีย first blood นะครับ
An ally has been defeated.
และพี่แกก็มาครับ ผมกะว่าจะหลบขวานพี่แกนะแต่หลบไม่พ้นผมจึงพุ่งออกมาฮิว แล้วก็ flick หลบ เอ็กซ์ คิว ไปหนึ่งทีจากนั้นผมก็เก็บเออรอนมาได้
Me.
ผมเลือกที่จะไม่กลับบ้านนะครับเพราะว่าฟาร์มทีมเขาอยู่เลนบนนู่นเลย ผมจึงเลือกที่จะฟาร์มทำเงินในช่วงหน้าเกมให้มันนำศัตรูนะ และก็มีประเด็นเกิดขึ้นที่เลนกลางครับ
An ally has been defeated.
ผมที่เข้าไปผลักได้หนึ่งตัว
Defeated.
แต่ผมก็ใช้ skill ผิดทางเลยพลาดโอกาสที่จะฆ่าเลนดอร์ แถมผมยังเกือบตายเองอีก
Enemy double kill.
ดีนะรอดออกมาได้ และผมก็กลับมาเลนตัวเองครับฟาร์มหาเงินต่อ จนมีประเด็นเกิดขึ้นที่เลนกลางอีกละ ผมเลยพุ่งเข้าไปผลักช่วยน้องวีล่าจนรอดออกมาได้แถมยังเก็บ kill เขาได้อีกหนึ่งตัว
Ultimate.
และผมก็กลับมาเคลียร์ creep เลน จากนั้นก็เดินมาเลนกลาง พอถึงผมก็พุ่งเข้าไปผลักนาตาย่า แต่เทนก็มาขัดจังหวะ แต่ตัวผมนั้นถนัดเรื่องการหลบหนี
Enemy has been defeated.
จึงวิ่งออกมาได้ จากนั้นทีมผมก็ตามศัตรูไปที่ป่าขวา
Retreat!
หวังจะเข้าไปเก็บอเลนดอร์ แต่เพื่อนก็โดนฉีดตายซะก่อน ผมจึงกลับเข้าเลนตัวเอง พร้อมล็อกหลบขวานไปหนึ่งที และศัตรูก็พากันมาดักผมครับ และซานิสก็ไล่เอเลนดอร์ลงมาหาผม ผมจึงพุ่งเข้าไปผลักเอเลนดอร์ชนกำแพงตายไปในทันที
Your team has destroyed a tower.
และมหาบาทาก็พากันมาที่เลนผมครับ แต่พี่เทนแกก็อึดเกิน เลยไม่ได้ไฟกันนาน
Retreat! Ultimate is not ready.
แต่พี่เออร์ลอนแกก็ห้าวไม่ยอมกลับบ้าน เลยโดนพุ่งอัดกำแพงหายไปในพริบตา
Onslaught.
และผมก็เห็นว่านาตาย่าอยู่คนเดียว จึงจะเข้าไปจัดการซะหน่อย แต่ก็ผลักวืด
An enemy has been defeated.
แล้วผมก็เดินลูดอันติออกมา ดีนะไม่ตาย
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
จากนั้นผมก็กลับบ้านไปรีเลือด แถมเป็นการสลับเลนไปในตัว แล้วก็ขึ้นมาเจอกับเออรอน เลยเปิดประเด็นซะหน่อย
Your team has destroyed a tower.
ก็แรงเอาเรื่องเลยอะนะ
Back.
จากนั้นก็ดันเลนไปยาวๆเลยครับ พอถึงป้อมในก็มีคนมากันนะ ผมจึงถอยออกมา แต่ก็มาเจอกับเออรอนเจ้าเก่า
An enemy
ผมจึงพุ่งไปผลักให้ซานิสหนึ่งที
An enemy has been defeated.
และผมก็พุ่งหนีพี่เทนออกมาอย่างง่ายดาย จากนั้นผมก็วิ่งขึ้นไปดัน creep เข้าเลนบน แต่ก็มีประเด็นเกิดขึ้น ผมจึงต้องเข้าไปเติมเพื่อนก่อน ผมที่เดินหลบพี่เทนออกมาได้ ก็พุ่งอัดเอเลนดอร์ตาย จากนั้นก็ผลักเอลสุชนกำแพง ก่อนที่จะตายตามกันไปอีกคน แล้วก็เห็นว่าพี่เทนเลือดน้อย เลยว่าจะเอาซะหน่อย แต่เออรอนแกก็บินขึ้นฟ้า แล้วก็หล่นลงมาเจอตอขนาดใหญ่ แถมโดนอัดตายไปอีกคน น่าสงสารเออรอนจริงๆเลย จากนั้นผมก็เดินเล่นอยู่นอกกำแพง แล้วก็มีเข้าไปบ้างนะ แต่ก็เกือบตาย และผมก็มายืนดักในพุ่มไม้อันเขียวขจี รอคนเดินผ่าน และสองหนุ่มก็เดินมา แต่ผมคิดว่ามันถึกไป จึงยืนรอต่อ แล้วก็เจอกับนาตาย่า จากนั้นน้องนาตาย่าก็เดินมา แล้วผมก็พุ่งเข้าไปอัดชนกำแพงตาย แล้วก็กลับเข้าพุ่มไม้ แถมยังล็อกหลบอันติไปหนึ่งที ก่อนที่จะพุ่งทะยานออกมาอย่างหน้าตาเฉย ธรรมดาที่ไหน จากนั้นผมก็เดินมาเคลียร์ creep กลาง แต่ก็มีอะไรตัดหน้าไปแวบๆ เลยกะว่าจะเดินมาเช็คซะหน่อย แต่เอลสูแกก็เดินออกมาพอดี เลยอัดเข้าที่และพุ่งผ่านตายในพริบตา และเออร์ลอนแกก็ไปเนียนดันป้อมอยู่คนเดียว เลยเลี้ยวลงไปหา จากนั้นผมกับเออร์ลอนก็วิ่งไล่จับกันอย่างมันเลยครับ
Your tower has been
แต่พี่ซานี้แกก็มากระโดดตบผมจึงพุ่งไปเก็บศพแบบเท่ๆ
Legendary!
I'm coming to help.
แต่พี่ซานี้แกก็คงคิดว่าตัวเองเก่งเลยพิมพ์เบ่งไปซะหน่อย จากนั้นผมก็เข้ามาชนกับอเลนดอร์ แล้วก็เข้ามายืนรอคนออกมาจากป้อมแต่ก็ไม่มีใครมา จากนั้นป้อมก็แตก แล้วก็ชนะเย้ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องคีย์บอร์ดแมนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ วู้